งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ท่านผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง ในช่วงเดือนกันยายนของทุกปี จะเป็นเดือนสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ราชการของข้าราชการที่จะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีพี่น้องผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนลูกจ้างประจำในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง จะมีอายุครบ หกสิบ ปีจำนวน สามสิบสอง ท่าน และจะเข้าสู่เส้นทางของข้าราชการบำนาญ ตลอดระยะเวลาในการรับราชการทุกท่านมีความมุ่งมั่นและเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ส่งผลให้การจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด และมีชื่อเสียงเป็นที่ประจักษ์ กระผมในฐานะประธานอกกสเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อราชการตลอดระยะเวลาจนเกษียณอายุราชการ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป
สวัสดีท่านผู้เกษียณในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสองที่เคารพทุกท่าน ในวันนี้นะคะถือเป็นโอกาสอันสำคัญนะคะที่คณะผู้บริหารและคณะบุคลากรบนสำนักงานเขตนะคะร่วมกันจัดงานมุทิตาจิตนะคะเพื่อแสดงความถึงความกตัญญูกตเวทีและรำลึกถึงพระคุณแด่ท่านผู้เกษียณอายุราชการนะคะทุกท่านผู้ซึ่งได้คลุกทิศตนทำงานนะคะด้วยความรู้ความสามารถและความวิริยะอุตสาหะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตลอดเส้นทางราชการที่ยาวนาน ที่ท่านทั้งหลายนะคะได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละและก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน สมกับเกียรติภูมิแห่งความเป็นข้าราชการอย่างแท้จริง ผลงานและคุณความดีของท่านยังคงเป็นที่ประจักษ์และก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลังได้ศึกษาได้ยึดถือ ในวาระอันเป็นสิริมงคลนี้ดิฉันขอเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมกันมอบความรัก ความเคารพ และความปรารถนาดีแด่ท่านผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านและครอบครัวของท่านนะคะ มีความสุข ความเจริญ สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ พร้อมทั้งมีกำลังใจนะคะ ที่สดชื่นเบิกบาน เพื่อก้าวสู่ชีวิตใหม่หลังเกษียณอย่างภาคภูมิและก็เปี่ยมด้วยความสุขตลอดไปค่ะ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
นางสาวสายพิณ แก้วงามประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมณีโชติ
หวาน
เทียมประชานุเคราะห์
ปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา
นางวีราภรณ์
จากฟ้า
แสงประทุม ผู้อำนวยการโรงเรียนวันมหาราช
หรือไร
ผานิชพิเชษวงศ์หนึ่ง
หยา ดมาแล้ว อย่าช้ำโศก ปล่อยคนทั้งโลกร้องไห้
นายกิตติ มีปลั่ย
หยาดเพชร
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแก้ว
เกล็ดแก้วผ่องใส
รัตนบินวิทยาคาร
นั้นอยู่ไกลการผูกพัน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา
นางสาวอัมพรกานต์ บัวครอง
ฟ้า คงไว้
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองอ้อ
วัน
ธรรมธรไยประชาสามัคคี
ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้น
นายสมนึกมังน้อย
น้ำตา อาลั
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางลาน
ย เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เพลิ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชร
นายสุรเชษฐ์สายสุดใจ
หยาดละออ ง ผ่อง
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางแก้ว
ใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
นายสงัด ผ่องดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์
เอื้อมมือคว้า หยาดเพชรแก้ว
นางสาวฉัตรกุล แก้วกำเนิด
รักแล้วจึงฝันใฝ่
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยายบัว
หยาดเพชรหยาดละออง ผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
นางกาญจนา อ่านมังกร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านใหม่
ความมืดมน
นางสาวบุปผา รักษาราษฎร์ ครูโรงเรียนชุมชนวัดประสาทสิทธิ์ ศรีพรหมินทร์
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชกา
นางพรทิพย์ ผ่องดี ครูโรงเรียนชุมชนวัดหนองโพ
ร และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์
นางสาววิลาวัลย์บุญประดิษฐ์
สัญญาที่มอบเอาไว
ครูโรงเรียนบ้านดอ้นไผ่
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ
ราษฎร์รังสรรค์
ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
นางสายสุดี เพ็งหนองโพครูโรงเรียนบ้านหาดสำราญมิตรภาพที่สองศูนย์เจ็ด
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด
นางกิจจา
ของชีวิตคนหนึ่งคน
วรสหวัฒน์ ครูโรงเรียนวัดจันทาราม ตั้งตรงจิตห้า
ต้อง พิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตา
นางสาวธัญชน
มได้จริง
จันทร์มโน ครูโรงเรียนวัดท่ามะขาม
ยึด มั่นหัวใจ
ท่ามะขามประชาอุทิศ
ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน
นางธนพร
มั่นคง
ขุนทอง ครูโรงเรียนวัดมณีโชติ
ความดีตลอดไป
เทียมประชานุเคราะห์
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
นางพรทิพย์ กิตติยายาม
ว่าศิษย์นั
ครูโรงเรีย้นวัดศรีดาราม
นไปได้ดี
เทพเชยประชานุกูล
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
นางสาวพรพนา
สูงที่สุด
สนธิ
ของชีวิตคนหนึ่งค
ครูโรงเรียนวัดหนองม่วง หงส์วิทยาคาร
น ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป
นางสุนันทาสอนไว
ฉันภูมิใจที่ ทำตามได
ครูโรงเรียนวัดหน้องเสือ
จริง
ประชาอุทิศ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นางนิเวศ ตันเจริญรัตน์ ครูโรงเรียนวัดหนองอ้อ
ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน
คงคสุวรรณราชนุเคราะห์
เป็นคนดี
นางรุ่งภัคพร ภาคสวง ครูโรงเรียนวัดหุบกระทิง นายสุรพงษ์ พึ่งวร ครูโรงเรียนวัดแหลมทอง
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
นางสาวสุอารีภูลวงศ์
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
ครูโรงเรียนวัดอมรญาติสมาคม
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
อมรวิทยาคาร
โดย ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
นางประทุมเตียงเกต ครูโรงเรียนอนุบาลบางแพ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
ชุมชนวัดบางแคใต้ วันชัยประชาสรรค์
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้า
นายสุมิตรถังทอง
งสรรค์
ครูโรงเรียนอนุบาลบ้านโป่ง
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า
วัดกลับแรด
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
นาง วสุธาชานุ
กลายเป็นสองมือ
ครูโรงเรียนอนุบาลโพธารามชุมชนวัดบ้านสิงห์
น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชี วิต
นายธงชัย เชิงทวี ครูโรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
นางสาวสมปอง สุธาพจน์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน
ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
นางสาว สมบูรณ์ สุทวี
กลายเป็นสองมือ
นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ
น้อมก้มกราบครูผู้ให้
ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
นางแววดาวภูเม้ง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน
ทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
นายประกายเอี่ยมทอง
ก็มีแรง
ช่างปูน
ให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
โรงเรียนวัดดอนกระเบื้องดอนกระเบื้องราษฎร์บำรุง
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรัก
นายไกสร
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
สอสะอาด ช่างไม้โรงเรียนวัดสระสิงห์
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต